เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนสำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมาทำตามคลิปที่แล้วนะที่ผมได้บอกไว้นะว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำการ save จุดเกิดนะครับสำหรับ map นี้นะซึ่งใครที่ไม่ได้ save ไว้เนี่ยบอกเลยนะว่าเดินตาแฉะเนี่ยหรือถ้าเกิดใครไม่อยากเดินก็ต้องซื้อ reverse ขึ้นมานะเพื่อจะได้กลับมาจุดที่ตัวเองตายนะครับแต่ผมมีวิธีที่มันประหยัดมากกว่านั้นนะครับโดยการที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อ reverse <laughs> นะฮะเพื่อที่จะกลับมายังจุดที่เราตายนะครับโดยการที่เราเนี่ยจะ save จุดเกิดเอาไว้ที่ Chocolate Forest เลยนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจใช่ไหมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับก็อาจจะยังไม่รู้นะว่ามัน save จุดเกิดได้นะเพราะว่ามันไม่มี Nurse หรือว่าตัว NPC ที่เอาไว้ save จุดเกิดนั่นเองทีนี้นะฮะผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะว่ามันจะ save ยังไงเนี่ยโอเคถ้าพร้อมแล้วนะไปดูกันเลยนะก่อนอื่นเลยนะวิธีการที่เราจะมา save ที่นี่ก็คือเราจะต้องเดินมาที่หน้าประตูตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะจากนั้นนะครับให้เรากดตัว P ขึ้นมานะครับแล้วเราการสร้างตี้นะครับพอเราสร้างตี้เสร็จแล้วนะครับ1คนนะครับนี่ปึ๊บเสร็จแล้วให้เรานะครับทำการเข้า warp ตรงนี้ไปนะเพื่อนๆเข้าไปเลยนะครับให้เรากดใช่นะปั๊บพอเราเข้ามา warp นี้แล้วนะรอมันแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะค่อนข้างโหลดนานนิดนึงนะสำหรับ map นี้นะไม่ได้หลุดนะไม่ต้องกดออกอะไรทั้งสิ้นนะมันโหลดช้าอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ map นี้อ่ะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับมันจะเป็น dungeon ฉับพลันนะฮะ ก็เดิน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 เข้าไปที่ warp ตัวนี้ท้าทายตัวนี้ไปอ่ะมันเป็นบอสนะตัวนี้ใครที่อยากจะลองมาตีก็ลองมาดูได้นะครับอ่ะให้เราเข้าไปอีก warp หนึ่งสนทนากับ warp ออกไปท้าทายทันทีให้เราเลือกออกไปท้าทายทันทีนะแล้วก็เลือกตึ๊บเข้าไปแล้วก็รอเหมือนเดิมนะเหมือนจะหลุดแต่ไม่ได้หลุดนะมันโหลดช้านิดนึงนะโอเคครับทุกคนเมื่อเราเข้ามายัง warp นี้แล้วนะครับเราจะมาเจอกับตัวนี้ครับบอสตัวเลเวล300นะเพราะฉะนั้นนะครับให้เราทำการกดตัว G ขึ้นมาครับแล้วกดถอนหรือออกตีนั่นเองปึ๊บออกไปครับทีนี้รอสักแป๊บหนึ่งเราจะกลับมาอยู่ที่หน้าประตูนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการทดสอบโดยการให้มอนตีให้เราตายนะครับเพื่อจะได้รู้นะครับว่ามัน save จุดเกิดไว้แล้วหรือยังนะเดี๋ยวรอดูครับนี่ โดนตีที ทีนี้ครับพอเราตายนะครับให้เรากดไปที่หน่วยพยาบาลนะครับไปที่หน่วยพยาบาลไม่ใช่ไปที่เมืองนะฮะถ้าไปที่เมืองก็ไม่มีผลอะไรนะฮะเรากลับไปได้ก็กดไปที่หน่วยพยาบาล เป็นไงครับมันก็จะกลับมายังจุดที่เราเนี่ยทำการ save เอาไว้นะครับมันเป็น ผมไม่มั่นใจว่ามัน bug หรือเปล่านะแต่ว่า ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับใครที่เก็บเลเวลที่ map ช็อกโกแลตนะแล้วมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมเลือกมาที่ช็อกโกแลตนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวลองตายกันอีกสักรอบหนึ่งนะเพื่อจะได้รู้นะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเผลอกดกลับไปที่เมืองเนี่ย มันจะกลับมาที่นี่ยังไงถ้าไม่อยากเดินนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ไงปั๊บกลับมาที่เมืองใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับทำการซื้อตำราตัวนี้ครับ Return Scroll for High Level นะตัวนี้ ซื้อได้ที่ไหนบ้างล่ะทีนี้นะฮะผมก็จะพาไปดูนะว่ามันซื้อได้ที่ไหนบ้างโอ้มุมกล้องอาจจะงงนิดนึงเนี่ยขอโทษด้วยนะฮะให้เราไปที่ ร้านขายยานะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว scroll ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมันใช้เงินในเกมซื้อนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ cash ซื้อนะ ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายนะครับสำหรับใครที่กลับมาเมืองแล้ว แล้วอยากจะกลับไปตรงนั้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ นี่ครับ return scroll for high level นะเราก็ซื้อตัวนี้มานะครับ ซื้อมา เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการกดตัวนี้กลับไปนะครับ มันจะกลับมาที่ตัว Chocolate Forest นะครับ อ่ะทีนี้เพื่อนๆก็สามารถเก็บเลเวลที่นี่ได้อย่าง ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะต้องเดินไกลขนาดนั้น เพราะว่าตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยมันเดินไกลมากๆนะครับ ส่วนใครที่เป็นแกรมนะฮะแนะนำว่าให้เราเนี่ยเก็บเลเวลจนถึงเลเวล 259 เนี่ยคือมันไวมากอยู่แล้วใช่ไหม259 เนี่ยเราจะได้ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ในการสุ่ม ทำให้ FUD เนี่ยมันรีแบบเร่งด่วนนะ เดี๋ยวมันแต่ว่าข้อเสียของมันคือจะมีโอกาสติดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะติดทุกครั้งที่เราใช้นะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูสักนิดสักนึงนะก่อนจะจากกันไป ไม่ติดเนี่ยนี่แหละประมาณนี้แหละ มันต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บ buff ให้เต็มก่อนนะ ไป ลองสุ่มดูนะว่ามันจะติดไหมไม่ติดอีกแล้ว ไม่ติดก็ผมจะรอแล้ว เดี๋ยวมอนหมด เกียดรอนะ คือมันจะเป็นโอกาสสุ่มนะครับ นี่เห็นไหมแล้วเราก็กดใช้ FUD ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ มันเป็น skill รี FUD นั่นเองสำหรับแกมแล้วนะฮะที่ผมเล่นมาเนี่ยคือมันจะเก็บเลเวลได้ไวก็เพราะไอ้เจ้าตัวรี FUD นี่แหละ ลากมอนมาเยอะๆ แล้วก็ใช้รี FUD นะฮะใช้ FUD รี FUD เข้าไปเนี่ยเรื่อยๆ แต่ข้อเสียของมันคือกิน mana เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อ mana มาเยอะๆนิดนึงเลือดด้วยนะเผื่อโดนตีนะครับ ส่วน status ที่ผมลงนะก็ลงประมาณนี้ครับ AG 150 นอกนั้น INT หมดหรือลง VIT บ้างก็ได้นะครับให้มันยืนได้นิดนึง อันนี้แนะนำเพิ่มเติมสำหรับแกมนะเผื่อใครจะเล่นนะไอ้150เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพระเราก็ตีโดนนะโดนแล้วนะครับ แล้วก็ INT ที่เหลือเลยแล้วก็ VIT ตามนั้นนะครับ ส่วนของผมก็ใช้ของที่เขาแจกมานั่นแหละนี่ เซตนี้ครับทั้งหมดนี้ก็ใช้ได้ต่อเลเวล200เนี่ยก็ได้ครบหมดนี่แหละ ส่วนไอ้มีดตัวนี้ก็เราต้องเปลี่ยนเป็นแกรมก่อนนะครับ เราถึงจะได้ของเลเวล180 มา ก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเค ลองเก็บไปเก็บเลเวลกันดู แล้วก็ลองมา save จุดไว้ก่อนนะครับ มาถึงที่ map นี้ก็คือไป save จุดไว้ก่อนเลยเผื่อตายอะไรยังไงก็ยังไม่ต้องเดินไกลนะฮะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะ ใครที่ชอบใจหรือว่าถูกใจไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมติดตามแล้วก็กดไลค์ให้นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ เจอกันทุกคน